คลิปนี้บังจะสอนวิธีการขัดมีดเก่าที่มีรอยขนแมวให้กลับมาดูใหม่แบบนี้นะครับ และขั้นตอนการทำนะครับก่อนอื่นเลยทำการปรับพื้นผิวโดยใช้กระดาษทรายเบอร์สองร้อยแปดเบอร์สี่ร้อยแล้วก็เบอร์ หนึ่งพัน นะครับอ่าหลังจากนั้นก็น้ำยาขัดโลหะวีนอนแล้วก็ตามด้วยผงเพชรตามนี้นะครับหรือถ้าใครไม่มีผงเพชรก็สามารถใช้วีนอนอย่างเดียวก็เงาแล้วนะครับนี่อ่ามาดูวิธีทำกันเลยนะครับวิธีทำเนี่ยบังจะใช้ยางลบหนึ่งก้อนนะครับรองไว้แบบนี้นะครับจากนั้นก็เอากระดาษทรายเบอร์สองร้อยแปดพร้อมกับน้ำนี่นะครับนี่กระดาษทรายน้ำมาฉีดบนกระดาษทรายแบบนี้แล้วก็ทำการขัดนะครับ อ่าขั้นตอนแรกจะเป็นการขัดหยาบนะครับนี่เป็นการปรับพื้นผิวครับอ่าบังจะขัดประมาณสองนาทีนะครับวิธีการขัดบังจะใช้ยางลบอีกก้อนนี้นะครับมาช่วยขัดแบบนี้นะครับนี่ เมื่อผ่านไปสองนาทีนะครับก็นี่เลยครับรอยขนแมวหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นี่นะครับแต่ว่ามันยังไม่เงาสะท้อนนะครับอ่าขั้นตอนต่อไปนะครับจะใช้เบอร์สี่ร้อยแปดหรือจะใช้เบอร์หกร้อยเบอร์แปดร้อยก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่คุณจะหาได้เบอร์ไหนนะครับคือเราต้องไล่เบอร์จำนวนสามเบอร์นะครับนี่นี่คือเบอร์สี่ร้อยแปดนะครับอ่าเหมือนเดิมครับเบอร์สี่ร้อยแปดขัดไปประมาณสองนาทีครับ อ่าหลังจากขัดไปประมาณสองนาทีนะครับตอนนี้เส้นก็เริ่มหายแล้วนะครับนี่เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับนี่ อ่าลายบรัชครับ อ่ะมาต่อกันที่เบอร์ หนึ่งพัน ต่อนะครับหรือถ้าไม่มีเบอร์ หนึ่งพัน สามารถใช้เบอร์ แปดร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองพัน ก็ได้นะครับอ่าเบอร์ละเอียดเนี่ยบังขอแนะนำให้ทำห้านาทีขึ้นไปนะครับนี่ถูนานๆเลยครับห้านาทีขึ้นไปนะครับอ่าเมื่อถูเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับนี่ นี่เป็นกระจกแล้วครับแต่ว่ายังไม่สะใจนะครับเดี๋ยวต้องขัดเพิ่มครับเดี๋ยวบังจะขัดขับวีนอนต่อนะครับ หรือถ้าใครไม่มีวีนอนนะครับสามารถใช้น้ำยาโซล่าหรือว่าบรัสโซก็ได้นะครับในวิธีการขัดบังจะใช้สำลีในการขัดนะครับนี่ฉีกสำลีออกมาแล้วก็พันกับ cotton bud หรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับแล้ววิธีการขัดนะครับเราจะถูไปในทางเดียวหรือว่าจะถูเป็นก้นหอยก็ได้นะครับถูกับครีมนี้เนี่ยประมาณสักห้านาทีนะครับนี่เมื่อถูเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง และนี่ครับเมื่อถูเสร็จแล้วการทำความสะอาดบังจะใช้แป้งจีนแบบนี้นะครับหรือใช้แป้งมันสำปะหลังหรือว่าแป้งอะไรก็ได้นะครับนี่ อ่าถ้าเราไม่ทำความสะอาดด้วยแป้งเนี่ยใช้ผ้าเช็ดมันอาจจะเป็นรอยนะครับแต่ถ้าใช้แป้งเนี่ยแป้งมันจะช่วยอ่าจับคราบน้ำยานะครับดูครับนี่ถูปุ๊บเงาเลยครับนี่ อ่าน้ำยามันออกแน่นอนครับถ้าใช้แป้งนะครับและสำหรับใครที่ต้องการให้เงาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับนี่เลยครับอ่านี่คือผงเพชรนะครับ อ่าเบอร์สี่สิบเบอร์ไล่เรียงกันไปนะครับมีอยู่หกเบอร์นะครับแต่ว่าบังจะใช้แค่สี่อันนะครับนี่วิธีการทำก็เหมือนใช้วีนอนนั่นแหละครับนี่ บีบครีมลงไปแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ใช้สำลีในการขัดนะครับนี่อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะเงาแค่ไหนนะครับแล้วแต่ละหลอดนะครับบังจะใช้เวลาขัดสองนาทีนะครับนี่ครบสองนาทีบังจะฉีดหลอดใหม่ทันทีนะครับอ่าเดี๋ยวบังขออนุญาตเร่งคลิปนะครับ และนี่ก็คือผลที่ได้นะครับนี่เอาไปล้างกับสไลด์เสร็จก็จะเงาประมาณนี้เลยครับนี่ขนาดบังใช้แค่สามหลอดนะครับถ้าใช้ครบห้าหลอดเนี่ยมันจะเงาขนาดไหนก็นึกเอาเองนะครับ